ด่วนจับตาพายุใหญ่อีกลูกทวีกำลังแล้วเส้นทางอาจพุ่งใกล้ไทยอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึง สี่ ตุลาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ จากนี้ไปครับหลายพื้นที่ก็เริ่มที่จะมีฝนกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับจากปัจจัยของฝนเริ่มกลับมา โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สี่ ตุลาคมครับก็พบว่าหลังจากนี้ไปนะครับทั่วไทยครับจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีมรสุมที่กำลังแรงขึ้นครับ บวกกับแนวร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย ก็ขยับขึ้นขยับลงในแต่ละวันนะครับ และนอกจากนั้นครับก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าเป็นกลุ่มฝนใหญ่นะครับที่พัดปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานภาคกลาง ส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกชุกตกหนักได้นะครับโดยเฉพาะในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักฝนตกสะสมครับอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ ส่วนในช่วงปลายเดือนครับ ยี่สิบหก เป็นต้นไปครับก็มาจับตาสัญญาณของพายุที่มีโอกาสจะเคลื่อนเข้ามาใกล้กับประเทศไทยนะครับ โดยจากสถานการณ์ณตอนนี้ครับ พายุที่มีโอกาสเคลื่อนเข้าใกล้ไทยมากที่สุดก็คือพายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับที่ชื่อว่ารากาซานะครับ ที่ได้ทวีกำลังขึ้นเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเส้นทางเคลื่อนไปทางด้านตะวันตก โดยประมาณในช่วง ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ พายุลูกนี้ก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้ และก็มีโอกาสทวีกำลังแรงถึงระดับพายุไต้ฝุ่นได้ครับ อย่างไรก็ตามครับสถานะแบบไต้ฝุ่นนั้นจะไปอยู่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับในช่วงประมาณ ยี่สิบห้า กันยายน และก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับเมื่อขึ้นฝั่ง แต่เส้นทางณขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะถึงประเทศไทยมากน้อยเพียงใด แต่หากมาถึงประเทศไทยนะครับก็จะมาในรูปแบบของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุลูกนี้ครับ ก็ต้องมาลุ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่จะกระทบแน่นอนก็คือในช่วงปลายเดือนนี้นะครับจะมีฝนค่อนข้างชุกบริเวณสี่ภาคตอนบนของไทยอันนี้ก็ต้องเตรียมตัวรับมือก่อนเลยครับ ถึงแม้ว่าพายุจะยังไม่มาใกล้ไทยนะครับแต่ฝนนั้นก็ถูกเหนี่ยวนำจากมรสุมที่แรงขึ้น ก็มีโอกาสทำให้เกิดน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันได้ครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายนครับ โดยตลอดช่วงนี้ครับบริเวณภาคเหนือและก็บริเวณภาคอีสานครับจะมีฝนกลับมาเพิ่มมากขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักได้เป็นบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากนะครับบริเวณภาคตะวันออก เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางตอนบน แล้วก็บริเวณภาคอีสานครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนั้นมีกำลังแรงขึ้นครับ สำหรับในวันนี้ครับถึง ยี่สิบสาม กันยายนคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางครับโดยทะเลอันดามันตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนครับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันตอนบนก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงครับโดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรครับส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างนะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับยี่สิบเอ็ด กันยายนครับหลายพื้นที่ครับวันนี้สี่ภาคตอนบนก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกฝนกระจายได้ค่อนข้างมากครับ โดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคกลางตอนบนๆเป็นส่วนใหญ่นะครับที่จะมีฝน ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างวันนี้ก็ลุ้นฝนน้อยนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลภาคใต้ครับวันนี้ฝนก็น้อยครับมีลุ้นได้บางพื้นที่บางแห่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปริมาณเล็กน้อย ฝนจะกลับมาอีกครั้งก็ในช่วง ยี่สิบสาม กันยายนนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกเท่านั้นครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางตากสุโขทัย กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ก็มีลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคได้แก่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีกาญจนบุรีครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล วันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้บางพื้นที่บางแห่งครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ระยองจันทบุรีและก็ตราดครับโดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้และตะวันตกครับ วันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ก็มีลุ้นเล็กน้อยบางพื้นที่ครับบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดได้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ